เท่านั้น เราต้องเข้าใจได้ว่าหนึ่งในแสน หนึ่งในแสนจะมีคนพูดจริงทำจริงเพียงคนหนึ่ง พุทธเจ้าตรัสแก่อานนท์อย่างนี้ หนึ่งในแสนนะอานนท์จะมีผู้ที่พูด จริงทำจริงหมายถึงพูดแล้วออกจากใจ ไม่ใช่ว่าพูดแต่ปากใจไปอย่างการกิริยาท่าทางอีกอย่างผู้นี้เป็นผู้ที่พูดจริงทำจริงเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ พุทธเจ้าว่าหายากมากหนึ่งในแสน ผู้นี้ถ้าจะพูดถึง ผู้ที่เชื่อถือได้ก็มีพระนางวิสาขา นี่เป็นโสดาบันบิณฑิกาเศรษฐีนันทิยาเศรษฐีกลุ่มนี้เป็นโสดาบันเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ เวลาพระผิดพระวินัยพระนางวิสาขาก็จะไปฟ้องพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เชื่อหมดเพราะผู้นี้เป็นผู้เชื่อถือได้งั้นผู้ที่เชื่อถือได้ย่อมเป็นโสดาบันขึ้นไป พูด ออกจากปากออกจากใจ ไม่มีคำว่าเอามายาออกมาแสดง ผู้นี้พูด คำไหนก็สมบูรณ์คำนั้น เป็นปิยวาจาเป็นสัมมาวาจา เป็นสัจจวาจาคือจะพร้อมกันหมด ผู้นี้เป็นผู้ที่เชื่อถือได้พระพุทธเจ้าจะยกย่องกลุ่มนี้ว่าเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ผู้ที่เชื่อถือได้คือใครโสดาบันขึ้นไป ถ้ายังพูดปากอย่างใจอย่างพวกเธอจะมาอวดโอ้ อวดอุตริมนุสธรรมว่าตัวเองทรงมรรคทรงผล พระผู้ทรงมรรคทรงผลจริงๆแม้แต่โสดาบัน ก็จะไม่มีคำว่าเชื่อ ผู้นั้นต้องทรงมรรคทรงผลจริง ขั้นต้นแล้วพูดจริงทำจริงตามนั้น พูดออกจากปากและใจก็รับยอมรับใจนึกตึกตองยังไงปากพูดออกมาปากพูดออกมาใจก็ยอมรับใจยอมรับปากก็ยอมรับใจใจก็ยอมรับปาก นี่เรียกว่าโสดาบันนี่พอพูดถึงการที่จะสอนผู้ที่มีวิชาความรู้ทางโลกมากๆเราจำเป็นต้องยกเหตุยกผลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่งั้นไม่สามารถที่จะสอนกลุ่มนี้ได้ ยกเว้น มิจฉาทิฏฐิ จะเรียนทางด็อกเตอร์ก็ตาม